ท่านอ้นทำบุญวัดพระธาตุพนม ไม่ถือตัวแจกพระให้กับมือประชาชน ท่านอ้นโพสต์ภาพทำบุญวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร จังหวัดนครพนม ประชาชนแห่ต้อนรับอย่างอบอุ่นเป็นกันเอง จากกรณีที่ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ มีกำหนดการเดินทางจากประเทศสหรัฐอเมริกา มายังประเทศไทย โดยถึงประเทศไทยในวันที่ สี่ ธันวาคม ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ได้รับการยืนยันว่าเป็นการเดินทางมาเป็นการส่วนตัว และถือเป็นการเดินทางมาประเทศไทยเป็นครั้งที่สอง ในก่อนหน้านี้ท่านอ้นได้เดินทางมาประเทศไทยครั้งแรก เมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม และใช้เวลาทำกิจกรรมต่างๆ อยู่ในประเทศไทยประมาณ เจ็ดถึงแปด วัน โดยครั้งนี้ท่านอ้นเดินทางมาเป็นการส่วนตัว ตั้งใจร่วมทำกิจกรรม น้อมรำลึกพระบาทสมเด็จพระบรมชนกกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และทำกิจกรรมเนื่องในวันพ่อ ห้า ธันวาคม รวมถึงเดินทางท่องเที่ยวตามจังหวัดต่างๆ ซึ่งมีกำหนดจะอยู่ประเทศไทยนาน สิบสี่ วัน หรือประมาณ สอง สัปดาห์ล่าสุดวันที่ สิบสาม ธันวาคม ท่านอ้นได้โพสต์ภาพและข้อความลงในเพจ Facebook ระบุว่ามาทำบุญที่นครพนม วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร ปีนขึ้นไปถึงชั้นบน คนข้างล่างคงกลัวว่าผมจะหล่นทับ หลังจากโพสต์ออกไปต่างก็มีชาวเน็ตเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม